สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Rakkun Channel นะครับ วันนี้ EP นี้เรามาต่อกันที่ซีรีส์เสือของพี่ป้อมสกลนะครับ วันนี้เป็นรุ่นที่3และออกปี 64 เหมือนกันนะครับ ที่สร้างกับหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ต้องบอกว่าย้อนไปเมื่อปี 63 64 เนี่ย พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ค่อนข้างที่จะได้รับ ความนิยมและเป็นกระแสค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเวลานั้นเนี่ยพี่ป้อมสกลเนี่ย ทำซีรีส์เสือเนี่ยทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่รุ่นที่ 3 กันแล้วนะครับ เรามาดูที่กล่องกันเลยนะครับ ที่กล่องเนี่ยจะเขียนว่า พยัคฆ์ชนะจนเฮงตลอดเสือ3อันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับพยัคฆ์ชนะจนเฮงตลอดเนี่ยครับแล้วก็เป็นกล่องสีแดงหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ 2564 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ ได้รับความนิยมณช่วงเวลานั้น แต่จะไม่ค่อยดังเท่า เสือ1และเสือ2นะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับ แล้วก็ รายการต่างๆเนี่ยถ้าเป็นรายการลุ้น น่าจะประมาณ500ลังถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลไม่ผิดเพราะตอนนี้ ผมไม่ได้เก็บข้อมูลเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้เซฟลงรูปเอาไว้ก็เลยเอาขึ้นมาให้ดูไม่ได้แต่ ในใบรายการผมยังพอจำได้ว่ามีรายการอะไรบ้างแล้วก็มีรายการจองแยกต่างหากนะครับซึ่งพระณช่วงนั้นนะ500ลังเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะแต่ว่าต้องบอกว่า สำหรับหลวงพ่อพัฒน์ณช่วงเวลานั้น500ลังนี่แป๊บเดียวหมดจริงนะราคาบวกไปค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ราคาก็ยืนระยะได้สักพักหนึ่งแล้วก็ drop ลงณตอนนี้ณวันนี้นะปี65เดือนตุลาเนี่ย ราคาเนี่ยก็จะ drop ลงมาเหลือแทบจะเป็นราคาจองแล้วล่ะถ้าถามว่าเหรียญสวยไหมเหรียญสวยครับแล้ว เก็บได้ไหมผมว่าถ้าใครที่ชื่นชอบแล้วราคาไม่ได้แรงมากรุ่นนี้ก็เก็บได้นะน่าสนใจเลย เพราะเป็นวาระครบรอบ100ปีเมื่อปี64นะของหลวงพ่อพัฒน์นะ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าหลังจาก ซีรีส์ชุดนี้เสร็จเนี่ยพี่ป้อมจะกลับมาทำกับหลวงพ่อพัฒน์อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยังมีพระปิดตาของทีมงานพี่ป้อมเนี่ยออกมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้น่าจะไปที่วัดน้ำตก โทษไม่ใช่วัดน้ำตก วัดถ้ำสิงโตทอง อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็มีของ หลายๆหลวงปู่รอดหลวงปู่รอดกำลังจะออกเป็น น่าจะเป็นชื่อรุ่นรอดปลอดภัยนะครับ ลองเข้าไปดูกันได้นะในกลุ่มเฟซของพี่ป้อมเนี่ยจะมีอยู่ ก็เรามาดูกันนะครับตามสไตล์กันเลยกล่องสีแดงแน่นอนถ้าเป็นพระเหรียญ แล้วก็จะเขียนทีมงานป้อมสกลนี่ก็จะมี พิมพ์ตรงนี้นะครับเรามาดูอันนี้เป็นรายการลุ้นนะ เปิดกล่องออกมาเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อปอกลูกปืนครับ สร้างค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นเนื้อล่างๆเลย เนื้อปอกลูกปืนลงยาพื้นแดงลงยาจีวร แล้วก็มีโบน้ำเงินขอบเขียวนะครับเนี่ยก็จะเป็นรูปเสือตรงนี้ แล้วก็มียัน ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นหน้าหลวงเป็นรูปหลวงพ่อพัดเต็มองค์ต้องบอกว่าเป็นหลวงพ่อพัดเต็มองค์นะครับ ดูเหรียญเนี่ย ค่อนข้างสวยเลยนะ หน้าชัดๆเลย ซึ่งเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังก็จะมีโค้ดเฮงตรงนี้ นะครับแล้วก็มียันของหลวงพ่อพัด ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเลขโค้ดตรงนี้นะครับแล้วก็มีเสือเนี่ยเสือตัวเนี้ย เสือเหลียวหลังเนี่ยเด่นเรื่องแคล้วคลาด ปลอดภัยเมตตามหานิยมนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย ต้องบอกว่า หายากเลยนะแต่ละเหรียญในการลุ้นเนี่ยทีมงานพี่ป้อมเนี่ยค่อนข้างมีเยอะเลย แล้วก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเสือที่ดังๆของหลวงพ่อพัดเนี่ยมี2ผู้สร้างนะ คือของพี่พงพร้าวของพี่พงพร้าวเขาจะเรียกว่าเสือคาบดาบ แล้วก็ของพี่ป้อมเนี่ยจะเป็นเขาเรียกเสือธรรมดานี่แหละฮะ นะครับ เป็น พิมพ์เสมานะครับ แล้วก็จะมีเสือคาบดาบตรงข้างใต้หลวงพ่อนะครับ นะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าพยัคฆ์ชนะจนเฮงตลอดที่ระลึก100ปี หลวงพ่อพัดบุญยกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้เป็นปอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปกันนะครับ อันนี้ เป็น ปอกลูกปืนผิวลุ้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละรายการกับเหรียญเมื่อกี้นะฮะแต่นี้จะเป็นโบขาวลงยาจีวร ลงยาแดงนะครับ ข้างหลังเหมือนกันฮะเป็นโค้ดเฮงแล้วก็มีเสือแล้วก็มียัน รอบ ตัวเสือนะครับ นะฮะ อันนี้เป็นปอกลูกปืนเหมือนกันเลยแต่ว่า คนละลงยาคนละแบบกันนะครับ เรามาดูเหรียญต่อไปเหรียญรายการลุ้นอีกเหรียญหนึ่งนะครับของผม เดี๋ยวขออนุญาต วางกล่องดีๆโอเค อันนี้เป็นรายการเดียวกับรายการเหรียญแรกนะครับที่ผมได้มาผมได้ซ้ำนะอันนี้ เป็นรายการเดียวกันก็จริงแต่ว่า โทษทีครับต้องบอกว่ารายละเอียดของเหรียญเนี่ยถ้าได้ส่องเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะอย่างตรงเนี้ย เพราะมันเป็นผิวลุ้งนะฮะอันนี้ดูอย่างองค์พ่อเนี่ย องค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน นะครับผิว ปอกลูกปืน เหรียญคมนะเหรียญชัดเลยเสือก็คือเสือสวยมากแต่ ด้วย เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยออกมาเยอะหลายผู้สร้างรวมทั้งวัดเอง ก็ตอนนี้ก็มีรุ่นที่5ออกมาแล้วนะถ้าสนใจเนี่ยเพิ่งออกมาเป็นไตรมาสนะครับมี3พิมพ์ ก็สนใจเข้าไปดูในเพจของวัดได้ก็ยังมีปล่อยนะหรือไม่ก็ไปที่วัดก็มีให้บูชาแล้วก็ จะบอกว่า หาเอาในเพจ ที่ไว้ใจได้ดีกว่าราคาจะถูกกว่าหน้าวัดที่ตู้วัดนะครับเหรียญต่อไปเป็นรายการจองครับเป็นอัลปาก้าซาติน ลงยาขอบ3สีลงยาพื้นหลัง ลงยาโบน้ำเงินนะครับข้างหลังลงยาลายเสือนี่ ต้องบอกว่ารายการอัลปาก้าซาติน ต้องบอกว่ารายการซาตินของพี่ป้อมเนี่ย แทบจะทุกๆเจ้าเลยมั้งรายการซาตินในความคิดผมนะค่อนข้างที่จะดูเข้มขลังแล้วก็สวย ถ้าเก็บ แนะนำให้เก็บเป็นเนื้อเงิน แล้วก็นวะ หรือไม่ก็รายการซาติน จะสวยนะครับ ราคาตอนนี้ก็ยังจับต้องได้เลยอ้อจะบอกว่าออปชั่นที่เป็นรายการลุ้นของ รุ่นนี้ มีหน้ากากทองคำด้วยนะ สวยเลยแต่ราคาก็ไม่แน่ใจว่าราคาไปเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีคนลงมาเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นอัลปาก้าซาติน เป็นรายการจองนะ เลขโค้ด56ครับ แล้วก็จะมีโค้ด เฮงภาษาจีน ตรงด้านล่างนี่ฮะ จะไม่เหมือนกับรายการลุ้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบรายการลุ้น นี่ฮะรายการลุ้นเนี่ยจะเป็นโค้ดเฮงด้านซ้ายมือบนนะครับ แล้วก็มีตัวเลขด้านขวาล่างแต่ถ้าเป็นรายการจอง จะสลับกันนะครับ จะเป็นรายการ code number เนี่ยมุมซ้ายมือบนแล้วก็ โค้ดภาษาจีน นะครับตรงนี้ด้านล่างขวา นี่ฮะ เหรียญ เต็มเต็มเหรียญสวยมากหนาถ้าดูขอบข้างเนี่ยพอดีไฟมันสะท้อนนะฮะ เหรียญค่อนข้างหนาเลย เดี๋ยวเราดู ขอบตัดขอบปั๊มเหรียญ มีการลบมุมด้วยนะสังเกตไว้ดีๆนะเผื่ออนาคตถ้ามันดังเนี่ย เผื่อจะมีคนปลอมขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ผมไม่ได้ อวยผู้สร้างนะฮะถ้าเกิดผู้สร้างท่านใดที่ทำเหรียญสวย พระวาระดีพิธีชัดเจนจำนวนชัดเจน ถวายหลวงพ่อ ก็น่าสะสมนะเพราะว่า ต้องบอกว่าหลายๆผู้สร้างอ่ะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรฮะเขาเรียกว่าหิวเงิน หลายๆท่านผู้สร้างหลายๆรุ่น ทำงานออกมาแบบ ลวกๆหลายๆรุ่นนะ ที่ผมเห็นตอนนี้มี 2-3 รุ่นแต่ผมไม่ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะเพราะเดี๋ยวจะโดนฟ้องโดนอะไรเนี่ย ก็มีรุ่นที่เป็นตำนาน 2-3 รุ่นนะที่ออกมามีรุ่นก่อนหน้านี้ก็มีแล้วก็มีเร็วๆนี้ก็มีนะครับ ก็ยังไงก็ไป ติดตาม ที่เฟซของวัดห้วยด้วนด้วยฮะว่าที่วัดสร้างหรือไม่ก็ตามกลุ่มต่างๆเนี่ยของรถพัดเนี่ย มีเยอะฮะยังไงก็ไปลองเข้าไปเสิร์ชดูแล้วก็ดูผู้สร้างดีๆดูผู้สร้างที่สร้างงานโอเคสวยนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับถ้าเกิด มีเวลาจะทำซีรีส์ปิดของเสือ4ของพี่ป้อมสกลให้ได้รับชมกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ